คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายเด็กและเยาวชนควรได้รับการแนะนำ เฮ้ย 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 อะไรวะเปิดมาก็เอาเลยเหรอ เฮ้ย โอเค ประตูนี้ก็ต้องเปิดเองแล้วเฮ้ย เฮ้ย มาแล้ววะ ประตูนี้ต้องแบบว่าต้องเปิดเองแล้วก็ปิดเองด้วยนะแบบ ต้องแบบเหมือนแบบสมจริงอ่ะแบบดึงประตูออกเองแล้วก็ปิดประตูดึงเข้ามาเองอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นเราเปล่าวะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไปเลยไปเลยไป อย่ามาได้สัตว์ ดีนะถ้ามาแบบเนี้ยถ้ามาแบบ อยู่ๆแบบโผล่มาอย่างนี้ก็ไม่เอานะถ้าแบบนี้ พอจะสู้ได้อยู่ <laughs> ก็ลองดูนะว่าจะได้ถึงประมาณไหน โอเคเราต้องรอ ให้เสียงดนตรีมันหายไปก่อนหรือเปล่าวะ โอ้ยเหี้ยเอาเราจะทำยังไงวะเนี่ยถ้ามันเดินอยู่อย่างเงี้ยกูต้องอยู่อย่างนี้ตลอดดิ ไอสัตว์ เรา เฮ้ย ว้ายว้าย ว้าย เฮ้ยเหี้ยเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยมันพังได้เหรอวะเฮ้ยมันพังได้เหรอวะเฮ้ย ว้าย เฮ้ยไอ้เหี้ยปิดปิดเลยมึงปิดเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันต้องมีวิธีสู้กับมันดิไอสัตว์ เฮีย <laughs> เอาซะกูตกอกตกใจเลยแม่เย็ด <laughs> โอ้โห เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวกูลองเข้าห้องนี้ก่อนวะ เอาเหี้ยประตู มาแล้วกูคิดผิดหรือคิดถูกวะให้กูเข้ามาในห้องนี้อ่ะ คือเราต้องหลบมัน อย่าให้มันเห็นใช่ปะ โอเค กูไม่ได้จัดกูไม่กล้าปิดประตูประตูยังไม่ปิดได้สนิทเลยสัตว์ มาแล้วมาแล้ว เชี่ยมาแล้ว มันล็อกไม่ได้ป่าวะหรือยังไงวะ คือ <laughs> ตุ้ยคือมันพังประตูเข้ามาเลยอะ แล้วไม่มีที่เลยนะแล้ววิ่ง เมื่อกี้มันเสียงมันเปิดประตูปะใช่ไหม เฮียอยู่ใกล้เลยวะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไปแล้ว เราต้องรอจนแบบกว่ามันจะเงียบปะวะ ไม่เห็นไม่เห็น โอเค ประตูล็อก ห้องตายจัด ว้าย เอายังเปิดไม่ได้เลย ว้าว เฮ้ย อ๋อกูเข้ามาทำเหี้ยอะไรห้องนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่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  เฮ้ยกูต้องสู้ยังไงวะเนี่ย เอาเหี้ย ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ โอเคทางที่เรามาตอนที่ เอาแล้วไอ้เหี้ย มึงเปิดดิ เอาเหี้ย เดี๋ยว กูต้องจุกกับมึงอยู่ห้องแคบๆนี้อย่างนี้ใช่ไหมไอสัตว์ เกมไม่ไปไหนไป เกมไม่เดินไปไหนเลยไอสัตว์ เฮ้ยอะไรนะ มัน ยังไม่มาถึงเราวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้ายไอ้ยา <laughs> มาดีจัดอ๋อวิ่งเข้ามาทำไมเหี้ยอะไรวะ โอ้ย อาจารย์ กูต้องขึ้นเรือ อ๋อกูจะ กูทำบ้าเลยวะเนี่ยกูมาเล่นอะไรวะเนี่ย ยอมแล้ว เฮ้ยขอร้องขอร้องคุยก่อนคุยก่อนไอ้สัตว์ มึงไม่เหนื่อยเหรอวะ อ๋อเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไอ้ย เฮ้ยมันไปอย่างวะ อ๋อไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย สู้มันยังไงวะ อ๋อ กูต้องสู้มันยังไงวะกูต้องสู้มันยัง กูขอโทษ กูทำอะไรมึงไว้สัตว์ ยาย ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย ไม่รู้จะอธิบายยังไง